โอ้ยตื่นเลย
แดง
เนี่ยเพิ่นเดียวพานี่ไปถวาย
อ่านี่คือผู้ดำเนินรายการของเรานะครับคุณธงชัยอินทิภาพนะฮะจะพา
นี่ก็
เรามาเยี่ยมชมนะฮะ อ่าเขาเรียกอะไรโบสถ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
โบสถ์เออโบสถ์โบสถ์นั่นแหละชื่ออ่านักบุญฟรังซิสเดอซาวบ้านเชียงยืนนะฮะ นี่ก็คือก็คุณธงชัยจะเป็นไกด์ให้เราใช่ไหมฮะ ก็
พอแล้ว
อ๋อ นะครับเออคือชาวบ้านเขาบอกมาว่าลุงคนนี้นะครับ <laughs> เป็นคนที่นะฮะจะจะมายืนอยู่ที่ตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะศาลาหรือเปล่า ทุกวันนะฮะ
ที่ศาลา ริมโขงทุกวันครับ
อ๋อมันเป็นเปรียบเสมือนอนุสรณ์แห่งความรักของลุงแกนะฮะ
ครับ เราจะมาทุกวัน ไม่
ทุกวัน
ยกเว้นเลยครับ
ไม่เว้นใช่ไหมฮะมาทุกๆวันนะฮะ เป็นคนผู้ชายที่โรแมนติกนะฮะเพราะว่า เมื่อก่อนนี้ใช่ไหมฮะ
ดูหน้าหน่อย
<laughs> โอ้โห อารมณ์ดีมากนะฮะ
ไอ้เบิร์ดเอาแว่งนึงอ่ะ เอาว่าจังไดผู้ใหญ่ควร เซียนพาไปทางไหนต่อ
บ้านผู้ใด
เออสิปะห้าไปบ่ครับ
ใช้ทางไหนมันอำเภออย่าง
เขาเรียกว่าแข็งแข็งขม้วน
แขวงแขวงคำม่วน
หรือว่าเมืองเมืองหินบูน
นะฮะ
จังหวัดจังหวัด
เมืองเมืองเมืองหินบูนครับ จังหวัดหินบูน
หินบูนนี่มีอะไรน่าเที่ยวฮะหินบูนเนี่ย
โอ้มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะครับ
อ๋อ
อันแบบน้ำตกนะ
มี แก้ว แก้ว
น้ำตกแล้วก็ แบบสาวร้านสาวอะไร
อ๋อคาราโอเกะ
ร้านคาราโอเกะ
คาราโอเกะ
มันงบประมาณบ่หน่อยเลยแต่ละปี เนาะ
ครับ
เขามาเฮ็ดจังซี่ไว้มันก็สิเสียไปเลย
พันล้าน ที่ ผมศึกษามานี่ก็น่าจะเกือบพันพันพันล้าน อันนี้ก็เป็นไกด์พานำเที่ยวนะครับผู้ใหญ่ควรครับ เรามาสถานที่นี้ประจำเป็น มาทุกวันครับมาดูที่ศาลามารอแฟน
อ๋อ
จากฝั่งโขงครับ
ได้ได้เอ่อ
แต่ไม่รู้ว่าจะจะมีแฟนมาหรือเปล่า
เอาได้ยินข่าวว่ายี่สิบปีที่แล้วแกสัญญากับแฟนแกนะฮะว่า
ครับเย้
ว่านัดเจอกันที่ที่ศาลาเนี่ยแต่ก็รอทุกวันเลย
นี่ไงต้นต้นมะก้ามปู
แฟนแกไม่เคยมาเลย
ต้นก้ามปูเฮ้ยถ่ายรูป
นี่ ต้น กับพวกนี้อันพ่อใหญ่ควรมานอนประจำครับ
อ่า คุณธงชัยนะฮะ
มองมองมันอยากนอนเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวดู
ข้างใน
เสื้อสีน้ำเงินนะเป็นคนดูแลที่นี่นะฮะ เรียกง่ายว่าเอ่อคนรับใช้ นะฮะ
ที่ที่นอนที่แกอยากจะนอน
อ๋ออันนี้เป็นเป็นห้องนอนนะฮะ
มีฐานด้วยครับ
โอเคมีฐานด้วยนะฮะแล้วก็จะมีธูปมีเทียนมาปักด้วย <laughs> ดูโอ้โหติดแอร์ด้วยนะฮะ
ว่างว่างค่ำ
นี่แหละ
โอ้ใจของอาศัยดอนจาน
ตอนแรกครับ
หน้ามน
เวิร์นเวิร์นบ้านนี่กลางหมุนเนาะ
นี้ปัจจุบัน
เนี่ยหมู
อยู่ตรงนี้
Let's go. S I S T T T A R. Sister, baby, stop breaking my heart. Oh no, you hurt me? No more next time. I hope you got that boy. Hey girls, it's gonna